ครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการ ติดตั้งเจ้าตัวไฟส่องเท้านะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปการ ดัดแปลงนิดหน่อยไปนะครับ แล้วก็รีวิวไปนะครับ ก็ในส่วนของไฟส่องเท้านะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อแบบใช้ฟิวแท็บนะครับ ผมจะไม่ทำการ เสียบ เจ้าตัวจุดบุหรี่ตรงบริเวณคอนโซลนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เจ้าตัวฟิวแท็บนะครับ เป็นตัว เก็บให้มันเรียบร้อยสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยววิธีการติดตั้งเป็นยังไงนะครับ ไปรอรับชมกันครับ ครับก็มาในส่วนของการติดตั้งนะครับ ก็สำหรับการติดตั้งนะครับ ผมก็จะทำการ วางตำแหน่งเจ้าตัว ควบคุมมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงประมาณนี้นะครับ ก็จะเก็บไว้ประมาณนี้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ คู่หน้านะครับ ผมก็จะแทงออกมาแบบนี้นะครับ ฝั่งขวาไม่ต้องแทงนะครับ ก็มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ให้แทงทะลุช่องตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องให้ทะลุไปฝั่ง ด้านข้างอยู่นะครับ ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ส่วน เส้นหลังนะครับ อีก2เส้นนะครับ จะมี2เส้นนะครับ ที่ยาวกว่านะครับ ผมก็จะทำการเก็บนะครับ เก็บร้อยลงมานะครับ นี่นะครับ ผมก็จะร้อยนะครับ เก็บใต้ผมมานะครับ แล้วก็ร้อยมาด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็จะมาโผล่ออกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าสังเกต ก็จะมาโผล่ออกตรงนี้นะครับ ไม่แน่นะครับ ผมอาจจะไม่ใช้คู่นี้นะครับ แต่ก็ เดินมาไว้ก่อน อาจจะใช้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ ส่วนอีกข้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ก็ในส่วนของอีกข้างนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ก็ให้เราทำการแทงสายนะครับ ออกมาบริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะมีคู่หน้านะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ คู่หน้า คู่หน้าจะออกตรงนี้ ส่วน ของคู่หลังนะครับ คู่หลังก็จะ คือเส้นนี้นะครับ ผมจะร้อยเก็บมาด้านหลังผมนะครับ ร้อยมานะครับร้อยมาร้อยมา ก็จะมาเจอสายนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาเจอสายที่ผมเก็บไว้ใต้ผมนะครับ ร้อยมาร้อยมานะครับ ก็จะมาโผล่ที่บริเวณ เบาะนั่งตรงนี้พอดีนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กาบ ตรงนี้นะครับ มันจะมีกาบปิดอยู่นะครับ กาบ ที่เหยียบนะครับ ก็เราทำการแกะออกนะครับ เวลาเราปิดไปนะครับ สายไฟก็จะไม่โดนทับนะครับ คือมันจะมีช่องว่างอยู่บริเวณตรงนี้อยู่นะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกลัวสายขาดนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นในส่วนของการ เดินสายไฟนะครับ ครับก็หลังจากนั้นนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ ก็คือเจ้า ไขควงเช็คไฟนะครับ แบบDC นะครับ ก็ ข้างหนึ่งนะครับ ให้เราทำการหนีบที่ขั้วลบนะครับ หนีบลงโครงรถไปเลยนะครับ แล้วก็อีกข้างนะครับ ให้เราทำการจิ้มนะครับ เพื่อหา จุดที่เราจะทำการต่อนะครับ แต่ผมได้ทำการหาไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกจุดนะครับ ที่จะใช้นะครับ ครับก็สำหรับจุดที่เราจะใช้นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ จะเห็น 7.53 ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้านับจากซ้ายไปนะครับ ตัวที่ 1 นี่ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 แล้วก็ตัวที่ 3 นี้นะครับ คือใช้ได้นะครับ ก็ให้เราเลือกใช้มา1ตัวนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ จะเลือกใช้ตัวที่ 3 นะครับ ก็คือตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ก็เราทำการถอดฟิวส์เลยครับ นี่นะครับ ก็หลังจากที่ผมทำการถอดฟิวส์ออกมาแล้วนะครับ ก็ 7.5 แอมป์นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการใส่กลับเข้าไปนะครับ ที่บริเวณฟิวส์ tap ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็หลังจากที่ผมทำการใส่กลับเข้าไปที่ฟิวส์ tap นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ให้นำฟิวส์ tap นะครับ กลับไปเสียบเข้าที่ตำแหน่งที่เราถอดออกมาได้เลยครับ ครับ ก็หลังจากที่ผมทำการเสียบฟิวส์ tap แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เส้นขั้วลบนะครับ ผมจะเอาลงโครงนะครับ ก็ต่อลงโครงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ลงโครงหรือลงขั้วลบนะครับ นี่นะครับ ครับ ก็มาในส่วนของการทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ทดลองเปิดให้ดูนะครับ หลังจากที่ผมทำการจำไฟนะครับ เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะลองทำการเปิดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ ผมบิดไปที่ตำแหน่ง on แล้วนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทนะครับ ผมจะทำการเปิดแอร์นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ นี่นะครับรีโมท เดี๋ยวผมจะทำการ ตอนนี้ผมปิดอยู่นะครับ off อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ on นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดไปที่ green นะครับ นี่นะครับ green red นะครับ เดี๋ยวผมกด red นี่นะครับ สังเกตนะครับก็คือสามารถใช้ได้แล้วนะครับ ตำแหน่งที่ผมทำการติดตั้งนะครับ ผมจะไม่ติดไว้ด้านบนนะครับ ผมจะติดไว้บริเวณ มุมตรง ปลายๆของพรมนะครับ ก็เดี๋ยวเจาะรูแล้วก็ใช้ cable tie รัดนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการขยับลงมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ทำการเจาะรูแล้วก็รัด cable tie เอานะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ผมว่าผมจะไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เก็บไว้ด้านข้างนะครับ แล้วเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอากาบข้าง มาปิดก็ไม่เห็นแล้วนะครับ ก็จะใช้แค่2ตัวตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ผมลองกดเล่นดูนะครับ อันนี้นะครับ จะเป็นจังหวะตามเสียงเพลงนะครับ หรือไม่ถ้าได้ยินเสียงพูดนะครับ มันก็จะ เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ สีไฟนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ ถ้าผมพูดนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็ถือว่า โอเคนะครับ สรุปแล้วนะครับ คือผมจะใช้ ไฟส่องเท้าอยู่2จุดก็พอนะครับ ส่วนจุดหลังนะครับ ผมจะไม่ใช้นะครับ ผมก็จะทำการเก็บ ไว้บริเวณด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็เอากาบข้างมาปิดก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ มาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะติด เจ้าตัวไฟ ส่องเท้านะครับ ของเจ้า Vios นะครับ ซึ่งผมยอมรับนะครับว่า Vios นี่มุมติดค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็ ต้องพยายาม หาจุดหาตำแหน่งหน่อยนะครับ ในส่วนตัว control นะครับ กล่องมันนะครับ มันจะมีตัวรับสัญญาณอยู่ใช่ไหมครับ ผมแนะนำนะครับ ก็ ติด ให้หัวตัวรับสัญญาณมันโผล่ออกมานอกพรมหน่อยก็ได้นะครับ หรือไม่จะเจาะ รูพรมนิดนึงนะครับ แล้วเยื้อง เอาหัวตัวรับสัญญาณมาครับ ออกมาข้างนอกนะครับ เวลาเรากดเจ้าตัว รีโมทนะครับ มันก็จะ รับสัญญาณได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำการเจาะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเจาะนะครับ แล้วก็ทำการ เอาตัวรับสัญญาณออกมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ผมก็แนะนำนะครับ ถ้าสนใจก็ลองดูคลิปผมเป็น แนวทางนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามรับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ